สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ซินิตมาเที่ยวไหนครับ มาเร็ว วันนี้ แตงโมเหรอครับ วันนี้ซินิตมาเที่ยว สุภัทราแลนด์ระยอง ทุกคนจะไปแล้วนะ ไป ไกด์นำไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกัน ไป แดดร้อน ไหน อันนั้นตัวอะไรครับ ตัวเอ ไหน ไปไหนนะครับ ไปนอนเหรอครับ ไป ไหนยูทูบเบอร์น้อยวันนี้ท่ายหน่อยสิ วันนี้เราจะ วันนี้เราจะไปไหนครับ ไปนู่นเหรอครับ ตรงท้ายนี่ลูก ครับ มันจะได้ช่องกลาง ที่นี่จะไปดูอะไรนะ จะไปบุฟเฟ่ต์แล้ว ว้าว ได้ครับได้ครับ เหมือนหลับปุ๋ยเลย
อ่าถ้ารถออกแล้วคราวนี้ล้มแล้วนะ
พี่นิดมานี่เลยลูก
รถออกก็ล้มแล้วนะ
ไหน เยี่ยม
เคยมาสวนสุภัทราแล้ว
ตอนนี้รถออกแล้วนะคร
เราจะได้รู้ว่าเออัเคยรับเคยมาสวนสุภัทรานะ
บเรากำลังจะไปที่สวน
โอเคครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีทุกท่านครับนะฮะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสุภัทรานะฮะ สวนสุภัทราครับพื้นที่ทั้งหมดแปดร้อยไร่นะฮะจะเป็นบริเวณแปดร้อยไร่ครับเราก็จะมีสองฝั่งครับรั้วสองสวนนะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟครับนะฮะ
ชอบไหมชอบไหม
ร้านกาแฟอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่สั่งได้ครับนะสั่งด้านล่างเราก็ไปส่งครับผมนะฮะนะฮะ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารครับนะฮะอยู่ด้านขวามือครับ จุดแรกหรือว่าสถานีแรกครับนะฮะวันนี้ก็พาลูกค้าแวะที่สวนเงาะครับสามารถที่แวะได้นะแล้วแต่ลูกค้าครับลูกค้าไม่อยากแวะครับเราจะไปที่บุฟเฟ่ต์ผลไม้เลยก็ ตามใจลูกค้าเลยนะฮะ
ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วย
แต่บุฟเฟ่ต์ผลไม้กับซุปเงาะเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนะฮะเราก็สามารถเดินไปเดินมาได้ครับนะฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่สวนเงาะใช่ไหมครับลูกนี่ไงนี่ไงลูกนี่ไง
ด้านในก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ผลไม้บุฟเฟ่ต์ทุเรียนนะฮะหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำนะฮะหรือว่าจะเป็นโดนัททุเรียนนะฮะลูกชิ้นอะไรเงี้ยครับอยู่ด้านในเลยนะฮะ
อ่า
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นสวนมังคุดนะฮะหรือว่าราชินีผลไม้ครับ ปีนี้ครับมังคุดอะไรเงี้ยค่อนข้างที่มีลูกดีนะฮะ อีกปีหนึ่งนี่
มังคุด
ออกมากกว่าทุกๆปีครับแต่ว่าถ้าปีนี้มันออกเยอะอย่างเงี้ยนะปีหน้าออกมาจะไม่มีนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังมีอีกเยอะเลยนะเป็นต้นแต่มังคุดใบนี่ค่อนข้างจะหนากว่าลูกไง
ยังไม่เห็นลูกมันเลยค่ะเห็นแต่ต้นมัน ป๊าป๊ามองเห็นไหม
เห็นครับ
ทำให้ลูกไงจะมองแทบ
อ่าป๊าป๊ามองเห็นไหมค่ะ
ไม่เห็นเลยนะ
เออมองเห็นครับเห็นไหมบอกพี่บอกพี่พี่ด้วยมองเห็นไหมครับ มองเห็นครับ โอ้โห อ่าตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่ ที่ไหนนะคะ ตรงบุฟเฟ่ใช่ไหมคะ
เฮ้ยนี่เงาะ
อ๋อนี่อะไรครับต้นอะไรนะ
นี่ครับ
เงาะ
เงาะ
ถ้าลูกค้าจะแวะชิมนะฮะแวะถ่ายรูปก็ลงได้นะ
เงาะเยอะเลย นี่ต้นเงาะเยอะ
เงาะใช่เลยอุ้ยนี่ไงนี่ไง
เงาะ
กินเงาะเยอะๆก็ได้ครับจะได้ตัดกำลังทุเรียนไปด้วยในตัว
เงาะเยอะมาก อ่าพี่เขาบอกให้กินเงาะเยอะๆ จะได้ตัดกำลัง
ในการกินทุเรียนไปใช่ไหมคะ
<laughs> ทุเรียนราคามันดีกว่า
อ๋อฝั่งนี้ก็มีนะครับก็จะมีเงาะ
เอาละครับอ่าโอเคแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าเดินมาได้นะเพราะว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ตรงจุดนั้นครับแล้วก็มีน้ำตกมีอะไรก็เดินกลับมาได้ครับนะฮะ
ครับ
ผมพบเรามีให้ซอยด้วยนะน่าน่าอร่อยนะเนี่ย
อ่า พี่คนขับรถเชียร์ใหญ่เลยให้ตัดกำลัง
นี่ไงพี่สิรินเห็นไหมคะ เห็น อ๋อเห็นสีเขียว อ๋อมีสีแดงด้วยไหมลูก โอ้ทางนี้เยอะแยะเลยค่ะนี่เห็นไหม
เงาะก็เยอะครับเยอะมากครับ
โอ้ดู
อ๋
เนี่ย
เงาะดูเงาะ
อดูดูดูป๊าป๊าดู
ดูเงาะทุกคน
ต้นเลยนะเนี่ย นี่ ยังไงครับแวะไหมฮะ
อ่า
ไม่แวะครับ
ไม่แวะเนาะโอเคเดี๋ยวครับ
ครับ
ได้ครับแล้วเขาเดินกลับมาได้นะพี่นะ
ครับ
โอ้ยนี่นี่โอ้เดินเต็มต้นเลยพี่นะ
อุ้ย ยังไงเงาะเต็มเลย ชินิดตื่นเต้นตื่นเต้น
ระวังนะระวังนะ อ่าอุ้ยน้ำพุ
อุ้ย ชินิดดูอะไรครับ อันนั้นอะไรลูก
น้ำนี่แหละที่ชอบนะ สนิท
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะสินิท เออ
โอ้ มีน้ำตก ด้วย
เนี่ยครับตรงจุดนี้ก็เอาไว้ให้ลูกค้าถ่ายรูปนี่นะครับนะฮะส่วนง้ออะไรเงี้ยลูกค้าก็กลับมาฝั่งนี้ได้นะ
อ๋อข้างในก็จะ
อ่ามาชิมได้อะไรได้ครับ
ไปตรงสวนบุฟเฟ่ต์เสร็จถ้าใครอยากจะมาเดินสอยก็มาเดินได้นะครับ พี่เขาบอก ตรงนี้ก็จะมีถ้ำด้วย เราจะ โอ้ทำเป็นน้ำตกเทียมอย่างดี
แม่กลัวมาก จับดีๆนะลูกนะ อ่า หนูอยากเล่นน้ำ
สนิทสนิทว่ายน้ำเป็นไหมครับ
ว่ายน้ำเป็น
เป็น
มีชูชีพเปล่า มี เดี๋ยวค่อยเดิน
อ๋อ ว้าว จุดตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดินมา
เนี่ยครับอยู่ตรงจุดนี้ครับนะ
ฝั่งนี้ก็จะมียีราฟด้วย ครับ ฝั่งฝั่งนี้ก็จะมี
ยีราฟ
เป็นอะไรนะลูก ตรงนี้คืออะไรครับ
น้ำอะไรนะลูก
ว้าว ที่เราลงจากรถแล้วนะครับ ก็จะมาที่จุดแรก จุดแรกคือจุดที่เป็นบุฟเฟ่ต์ อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ
ค่ะถุงมือค่ะชำรุดลูกค้ามาหยิบใหม่ได้ที่โต๊ะนะคะ
ครับ
เชิญเลยจ้าโต๊ะไหนว่างนั่งได้เลย
อ่า
บุฟเฟ่ต์นะจ๊ะผลไม้รวมส้มตำ
โอ้ เยอะมากเลยครับทุกคน
ทุกอย่างเลยจ้ะบุฟเฟ่ต์หมดเลยค่ะ
ว้าว เรานั่งโต๊ะไหนกันดี ข้างในไหม หรือจะนั่งข้างล่างก็ได้ ไป ไป เดี๋ยวเราจะหาโต๊ะนั่งกันก่อน นั่งโต๊ะพี่แตงโมดีกว่า นั่งโต๊ะแตงโมดีกว่า ได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีบุฟเฟ่อะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่มะม่วงมังคุด โอ้โห เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลย อือหือ ดูครับทุกคน ดูดู มีเยอะแยะเลย มีขนมด้วย ลูกชิ้นหมู ไส้กรอก มีสลัดด้วยครับ สลัด มีข้าวโพด ส้มตำก็มี แล้วก็มีไก่ปิ้ง แต่ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไฮไลท์เราอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห ทีเด็ดเลยครับตรงนี้ นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ซึ่งน่าทานมากเลย น่าทานมากเลยทุกคน แต่ว่าต้องเลือกดีๆนะ อย่าเพิ่งหยิบไปเยอะ ค่อยๆกินนะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกกันก่อน นี่หลังจากเราไปตักอาหารมาแล้วไหนอี รสชาติเป็นไงบ้าง
อียังไม่ได้กิน อียังไม่ได้กินเลย มันอร่อยมากเลยนะ ไม่เอาหมาไม่กิน
อืม อันนี้บุฟเฟ่ไม่อั้นนะครับทุกคน อันนี้เมนูอะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ อืม ชึบ นี่โดนัทไหนดูที่ตัวจริง มันฟูใหญ่
อร่อยมากค่ะบอกเลยกรอบนอกนุ่มใน